ช่วงบ่ายวันนี้ณเรือนจำชั่วคราวนาโศก ตำบลนาโศก อำเภอเมืองมุกดาหาร จังหวัดมุกดาหาร สังกัดเรือนจำจังหวัดมุกดาหาร พลอากาศเอกสมคิดสุขบาง กรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา ในฐานะรองประธานคณะกรรมการกองทุนกำลังใจในพระดำริ พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา เป็นประธานในพิธีเปิด โครงการเตรียมพร้อมแก่ผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษ ภายใต้โครงการกำลังใจในพระดำริ ซึ่งกรมราชทัณฑ์จัดขึ้น พร้อมกันในเรือนจำชั่วคราว 11 แห่งทั่วประเทศ ในรูปแบบออนไลน์ การอบรมครั้งนี้เป็นรุ่นที่ 17 จัดระหว่างวันที่ 5 มีนาคม ถึงวันที่ 5 สิงหาคม 2568 คัดเลือกผู้ต้องขังที่เหลือกำหนดโทษไม่เกิน 1 ปี เข้าอบรมรวม 1,100 ราย แบ่งเป็นผู้ต้องขังชาย 1,000 ราย และผู้ต้องขังหญิง 100 ราย หลักสูตรที่ฝึกอบรม อาทิการเกษตร การเลี้ยงสัตว์ ปลูกผักรอบรั้วสวนครัว ราชทัณฑ์ สานฝันปันสุข และปลูกหม่อนเลี้ยงไหม ทั้งนี้เพื่อเตรียมความพร้อมแก่ผู้ต้องขังก่อนพ้นโทษ ทั้งทางด้านร่างกาย จิตใจ สังคม อารมณ์ และสติปัญญา มีความรู้ความสามารถ ทักษะทางสังคม และทักษะทางอาชีพ สามารถนำความรู้ไปปรับใช้ประกอบสัมมาชีพภายหลังพ้นโทษ ดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไม่หวนกลับไปกระทำผิดซ้ำอีก ต่อจากนั้นกรมวังผู้ใหญ่ประจำพระองค์ เป็นประธานเปิดแปลงสาธิต โครงการป่าคาร์บอนเครดิต เรือนจำชั่วคราวนาโศก ซึ่งกรมราชทัณฑ์ร่วมกับกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช และองค์การบริหารจัดการก๊าซเรือนกระจก องค์การมหาชนจัดทำขึ้น เพื่อเป็นแปลงสาธิตและทดลองการคำนวณคาร์บอนเครดิตเป็นแห่งแรก ภายใต้กำลังใจในพระดำริ เพื่อลดภาวะโลกร้อน หรือลดการเกิดก๊าซเรือนกระจกเนื่องจากปัจจุบันปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หรือ climate change ส่งผลให้เกิดภาวะโลกร้อนเพิ่มขึ้นทุกปี ทั้งนี้เรือนจำชั่วคราวนาโศกมีความเหมาะสมต่อการนำร่องโครงการดังกล่าว โดยมีพื้นที่ป่าไม้และมีพื้นที่ที่จะปลูกต้นไม้เพิ่มเติม เพื่อเพิ่มพื้นที่สีเขียว ช่วยดูดซับคาร์บอน โดยจะทำแปลงสาธิตและทดลองบนพื้นที่1ไร่มีวิทยากรมาให้ความรู้เรื่องทักษะสีเขียว หรือ Green Skills ซึ่งเกี่ยวกับการรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศหรือ climate change การลดก๊าซเรือนกระจกเพื่อลดโลกร้อน รวมทั้งการได้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตนเอง แบบเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และถูกต้องตามกฎหมาย จากการคำนวณในพื้นที่แปลงสาธิต 1 ไร่ สามารถคำนวณหาคาร์บอนเครดิตได้มูลค่า 8,000 บาท ในอนาคต หากมีการดำเนินการตามหลักเกณฑ์ขององค์การบริหารก๊าซเรือนกระจกองค์การมหาชน จะทำให้สามารถสร้างรายได้จากการปลูกและรักษาต้นไม้ เพื่อขายคาร์บอนเครดิต อันเป็นการเพิ่มโอกาสทางอาชีพแก่ผู้ต้องขัง ได้เรียนรู้เรื่องการปลูกต้นไม้ รักษาต้นไม้ และการซื้อขายคาร์บอนเครดิตต่อไป